อ่ะนักศึกษาเรามาต่อกันข้อสุดท้ายเนื้อโจทย์พิเศษข้อสุดท้ายเนาะเรามาดูกันว่าทำบันทึกบัญชีแบบไหน เมื่อกี้สองข้อไปแล้ว เราน่าจะพอทำได้แล้วเนาะเรามาดูข้อสุดท้ายกันบริษัทอ้วนจางนะ บริษัทอ้วนจางนี้เขาบอกว่ามีทุนจดทะเบียน สี่ร้อย หุ้นเหมือนกัน เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ สี่ร้อย นี่ก็ สี่ร้อย นะ แต่เขามูลค่าหุ้นกี่บาทลูกสองร้อย สองร้อย บาท แต่เขาจำหน่ายในราคาในราคาละหุ้นละ สองร้อยสิบ บาท เรียกเก็บงวดแรกคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมลูก เรียกเก็บงวดแรกคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมส่วนเกิน ต่อมางวดที่สองเขาเก็บอีก เจ็ดสิบ แต่มีผู้ถือหุ้นรายหนึ่ง รายหนึ่งนะลูกนะจำนวนกี่หุ้นลูก หนึ่งร้อย หุ้นชำระหุ้นไม่ครบใช่ไหมลูกเนาะหนึ่งร้อย หุ้นไม่ชำระไม่ครบแล้วเขาก็นำหุ้นนี้ก็คือมติริบหุ้นหนึ่ง หนึ่งร้อย หุ้นนี้ แล้วก็ เขาก็มีค่าใช้จ่ายในการขายหุ้นค่าใช้จ่ายคือ สองร้อย แปด บาท และมีเสียในการค่าใช้จ่ายคือ ห้าร้อย บาท และคิดดอกเบี้ยในหุ้นเดิมเท่าไหร่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา หนึ่ง เดือนต่อปีเป็นต่อปีลูกนะนั้นนั้นเราก็มาบันทึกเลยลูกอ่ะขั้นตอนแรกคือ บันทึกรับจองหุ้นก็คือเดบิตเลยลูกลูกหนี้ค่าหุ้นนะคะและเครดิตอะไรเครดิตทุนเรือนหุ้นที่จองแล้ว และเครดิตต่ออีกส่วนเกินมูลค่าหุ้นอ่ะต่อมา อันที่สองบันทึกรับชำระงวดแรกพร้อมส่วนเกินแล้วก็เดบิตนะคะเดบิตเงินสดและเครดิตลูกเครดิตลูกหนี้ค่าหุ้น นะต่อมารายการที่สามบันทึกรับชำระอีกเจ็ดสิบแต่ได้รับเพียง สามพันเก้าร้อย ดังนั้นอีกหนึ่งร้อยหุ้นเขาต้องถูกริบใช่ไหมคะเราต้องเดบิตนะคะเดบิตเงินสดและเครดิตลูกเครดิตลูกหนี้ค่าหุ้นสามัญ เมื่อเราบันทึกแค่นี้คนไหนที่ชำระครบ สามพันเก้าร้อย เราก็ทำไมลูกออกใบหุ้นให้คนที่ชำระครบแล้วก็เดบิตเลยคะเดบิตทุนเรือนหุ้นที่จองแล้วและเครดิตทุนเรือนหุ้นต่อมาเมื่อเราบันทึกออกใบหุ้นแล้วเราก็มายกเลิกการจองหุ้นที่เขาผิดนัดชำระเรากี่หุ้นลูกหนึ่งร้อยหุ้นใช่ไหมคะเราก็เดบิตทุนเรือนหุ้นที่จองแล้วและเครดิตในลูกส่วนเกินมูลค่าหุ้นในทุนเรือนหุ้นที่จองแล้วคือกี่หุ้นลูกหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหุ้นราคากี่บาทสองร้อยบาทใช่ไหมคะหนูก็เอาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหุ้นคูณกับสองร้อยบาทก็จะเป็น สองหมื่น นะและส่วนเกินมูลค่าหุ้นหนึ่งร้อยหุ้นส่วนเกินคือกี่บาทลูกที่เราขายไปสิบบาทแล้วก็เอาหนึ่งร้อยคูณกับสิบก็จะได้ หนึ่งพัน นะคะเสร็จแล้วเครดิตลูกหนี้ค่าหุ้นสามัญ เครดิตลูกหนี้ค่าหุ้นสามอ่า ค่าหุ้นเฉยๆลูกนะไม่มีคำว่าสามัญนะลูกนะตัดออกด้วยเนาะ เครดิตลูกหนี้ค่าหุ้นนะลูกนะหนึ่งร้อยคูณกับอะไรลูกคูณกับหนึ่งร้อยสี่สิบที่เราเก็บในงวดที่สองใช่ไหมคะเอาหนึ่งร้อยคูณก็ได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทและเครดิตต่อเจ้าหนี้ผู้ถือหุ้นที่ถูกริบนะคะเจ้าหนี้ผู้ถือหุ้นที่ถูกริบนะคะเราได้เข้ามากี่กี่บาทลูก ร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมคะก็เอาหนึ่งร้อยคูณกับเจ็ดสิบก็จะได้ เจ็ดพัน เนาะเสร็จแล้วเมื่อเราบันทึกรับจองแล้วเราก็เอาหุ้นทำไมลูกขายเข้าทอดตลาดคือรายการที่ห้าคือเดบิตนะคะเดบิตเงินสดแต่เราขายในราคากี่บาทลูกสองร้อยแปดบาทใช่ไหมคะเราก็เอาหนึ่งร้อยคูณกับสองร้อยแปดบาทแล้วก็จะได้เท่ากับ สองหมื่นแปดร้อย บาทและเครดิตเจ้าหนี้ผู้ถือหุ้นที่ถูกริบในราคาเท่าไหร่ลูกสองบาทใช่ไหมคะเอาหนึ่งร้อยคูณกับสองก็จะได้สองร้อยบาทเนาะและเครดิตทุนเรือนหุ้นนะคะและส่วนเกินมูลค่าหุ้นเสร็จแล้วเมื่อเราขายแล้วเรามีค่าใช้จ่ายในการขายหุ้นที่ถูกริบเราก็บันทึกค่าใช้จ่ายคือกี่บาทลูกห้าร้อยบาทเราก็จะเดบิตนะคะเดบิตเจ้าหนี้ผู้ถือหุ้นที่ถูกริบและเครดิตเงินสดด้วยจำนวนยอดห้าร้อยบาทนะเสร็จแล้วพอเสร็จรายการที่เจ็ดคือบันทึกการคิดดอกเบี้ยบันทึกในการคิดดอกเบี้ยเราเอาแสนสี่มาจากไหนเอาหมื่นสี่มาจากไหนเดี๋ยวดูหมื่นสี่มาจากไหน หมื่นสี่มาจากที่ลูกหนี้ที่เรายกเลิกไปใช่ไหมคะคือเอาหนึ่งร้อยคูณกับหนึ่งร้อยสี่สิบใช่ไหมคะเอามาตั้งอ่ะเอามาตั้งคูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจะได้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะคะ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะแล้วคูณหนึ่งหารสิบสองก็จะได้หนึ่งร้อยสี่สิบนี่คือดอกเบี้ยนะคะเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายคือจ่ายชำระคืนทุนของผู้ถือหุ้นที่ถูกริบนะลูกก็จะเดบิตเจ้าหนี้ผู้ถือหุ้นที่ถูกริบและเครดิตเงินสด หกพันหนึ่งร้อยหกสิบ มาจากไหนให้หนูกลับไปดูคำว่าเจ้าหนี้ผู้ถือหุ้นที่ถูกริบถ้ามันอยู่ฝั่งเดียวกันให้มันนำมาบวกกันถ้ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันให้มามาหักกันดังนั้นแสดงว่าอันนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามกันใช่ไหมคะลูกก็เลยถึงเอามาทำไมกันลบกัน โอเคเนาะดังนั้น ขอให้โชคดีในการสอบนะจ๊ะนักศึกษา